ที่เทศบาลเมืองแก ซึ่งเทศบาลเมืองแกนี่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ในการขับเคลื่อนเรื่องของกองทุนฟื้นฟูสุขภาพ ซึ่งการจัดการเรื่องของกองทุนฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะทุกคนอาจจะมองดูว่าไกลตัว ตอนนี้สังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยเราก็เกิน 20% และประชากร แล้วก็ที่สำคัญที่เมืองแกก็มีกลุ่มผู้สูงอายุจำนวนเยอะนะครับ จะทำอย่างไรจะทำให้กลุ่มนี้กลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุเข้าถึงสุขภาพ เข้าถึงระบบบริการ ภายใต้ความร่วมมือของท้องถิ่น ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยบริการ และก็ที่สำคัญคือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 9 จะสนับสนุนอย่างไรให้เกิดความร่วมมือนั้น จุดสำคัญที่สุดก็คือการสร้าง body หรือการสร้างสถานีบางแห่งบางเรื่องที่จะออกแบบการจัดการร่วมกัน เราก็มีการดำเนินการในเรื่องของศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้าน บุคลากรที่เกิดขึ้นจะต้องอาศัยความร่วมมือกัน ไม่ว่าโรงพยาบาลท่าตูมจะต้องออกมาร่วมบริการกับสถานที่นี้ ทางท้องถิ่นเองก็มีสถานที่แห่งการดำเนินการเรื่องศูนย์ฟื้นฟู ขณะเดียวกันอบจ.เอง สปสช.เองก็สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ และก็ขั้นตอนในการทำงานต่างๆ สิ่งที่ได้ประโยชน์มากที่สุด และก็มีความสำคัญที่สุดก็คือ ชาวบ้านเองเวลามีปัญหาเรื่องของการที่ต้องได้รับการฟื้นฟู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องของการซ่อมการสร้างอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะกลุ่มผู้พิการจะต้องได้รับการเคลื่อนไหวที่ดี อุปกรณ์ต่างๆ จะได้รับการสนับสนุนอย่างไร ศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยจะทำให้ชาวบ้านหรือผู้ป่วยหรือผู้พิการนะสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องไปรอคิวรอรับบริการที่โรงพยาบาลที่ไกล
จะดูแลกลุ่มผู้มีภาวะพึ่งพิงในการดูแลด้านกายภาพบำบัด แล้วก็แพทย์แผนไทยนะครับ ก็ในตลอด 1 เดือนที่ผ่านมาก็มีผู้เข้ารับบริการถึงประมาณ 200 กว่าคน ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเป็นการ ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องเข้าถึงการบริการ ใกล้บ้านไม่ต้องเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่าตูม ประหยัดเวลาแล้วก็เข้าถึงการบริการ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเราก็พยายามจะทำยังไงจะให้เกิดการดูแลผู้สูงอายุแบบครบวงจรขยายต่อไปถึงการ day care ของ พี่น้องผู้สูงอายุจะได้รับบริการครับผมสปสช.เขตได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนเราเปิด ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแล้วจะหาพื้นที่แหล่งให้เราศึกษาดูงาน ชี้ช่องเรื่องระเบียบที่เราจะ เดินไปได้ตามระเบียบแล้วก็เบิกจ่ายเงินอย่างถูกต้องแล้วก็พื้นที่ต้นแบบให้เราได้เรียนรู้ให้เราเกิดความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นครับ กองทุนตำบลเราใช้กองทุนตำบลในหมวดที่ 3 ในการออกเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุในระดับหมู่บ้านเราผ่านกลไกของศูนย์ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและผู้พิการในการเป็นหน่วยออกเยี่ยม service ให้กำลังใจอสม.ให้กำลังใจ caregiver ในการทำงานดูแลผู้สูงอายุให้เกิดการทำงานอย่างดีแล้วก็กองทุนตำบลยังช่วยในเรื่องของการสร้างทักษะเราดึงอาจารย์จากวิทยาลัยพยาบาลสุรินทร์มาเติมทักษะให้ caregiver เพิ่มเติมโดยใช้เงินของกองทุนตำบลครับ ผมว่าอยู่ที่ทุนของตำบลที่เราใช้มาตลอดก็คือทุนของอาสาสมัครที่เราใช้มาตลอดเราก็สร้างอาสาสมัครนี้ให้ทำงานด้านสุขภาพเราวางกลไกว่าครัวเรือนจะต้องเป็นผู้ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพด้วยตัวของตัวเองแล้วก็อาสาสมัครจะเป็นคนหนุนเสริมคนสอบทานคนตรวจสอบการทำงานพฤติกรรมด้านสุขภาพของครัวเรือนให้ดียิ่งขึ้นครับ
กลุ่มเป้าหมายของเราคือผู้ป่วยระยะฟื้นฟู ผู้สูงอายุนะคะ คนพิการ เพราะฉะนั้นการบริการของเราจะเกี่ยวข้องกับทางด้านการแพทย์และทางด้านสังคมด้วยนะคะ เมื่อเกิดกองทุนฟื้นฟูโดยสปสช. พัฒนาตรงนี้ขึ้นในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ได้เข้ามาเป็นกรรมการของกองทุนนะคะในฐานะแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู มีกิจกรรมที่จำเป็นต้องทำนอกเหนือจากในโรงพยาบาลหลายอย่าง เช่น การซ่อมอุปกรณ์นะคะ เครื่องช่วยคนพิการนะคะซึ่งไม่สามารถทำในโรงพยาบาลได้ การจัดศูนย์ยืมคืนเครื่องมือจัดหาเครื่องมือที่มากกว่าระบบของราชการนะคะ การจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกปรับสภาพบ้าน ซึ่งต้องใช้ องค์ความรู้ทางด้านวิชาการเข้ามาด้วย ต้องสร้างความร่วมมือของภาคีเครือข่ายของท้องถิ่น ในฐานะที่เป็นแพทย์ฟื้นฟูเราจำเป็นที่จะต้องให้องค์ความรู้บทบาทของเราตรงนี้เข้าไปค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือ network นะคะของวิชาชีพเรา เพราะเราทำงานเป็นสหวิชาชีพ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์ และก็อีก 10 ปีข้างหน้าจะเป็นสังคมผู้สูงอายุสุดยอดนะคะ ปัญหาไม่ได้อยู่แต่ผู้สูงอายุ ปัญหาอยู่ที่ผู้ดูแลครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ความพิการจากสังคมอุบัติเหตุของเรานะคะ ผู้ป่วยที่ต้องฟื้นฟูโรคภัยไข้เจ็บที่มาเนี่ยค่ะ การให้บริการเฉพาะในโรงพยาบาลในภาวะที่ตำแหน่งจำกัด งบประมาณจำกัดนะคะคงไม่เพียงพอเราจะต้องพัฒนารูปแบบที่ออกไปในภาคสังคม รูปแบบที่ออกไปในท้องถิ่น